สวัสดีสวัสดีครับมาฟังเสียงพิณเสียงแคนนำกันอยู่ร้านไส้กรอกครับผม เนี่ย ร้าน เสียงพิณเสียงแคนผุนย่ายแล้วเต้นอยู่ผุนครับผม ครับ กินข้าวนำกันครับผม มานี่ บรรยากาศอยู่ร้านไส้กรอกเฮานี่แหละครับผม สวัสดีครับพี่น้อง มากินข้าวนำกันครับพี่น้อง ไปไข่ต้ม
สวัสดีครับ
ไข่ต้ม
พ่อแม่พี่น้อง
กินไข่มื้อนี้กินไข่
ชาวบ้าน ของเฮา
นั่นเพิ่นเห็นบ่
นะครับ
มีแต่เหรียญได้สินับเหรียญให้
พยาบาล ได้ครับพี่
ที่เคารพรักนะครับทุก
แต่ว่าเป็นเงินเนาะ
เป็นเงินเอาหมดครับ
หลังคาเรือน
ขอแต่
ผม
นะครับ
ว่าจะเส้นกับพ่อ
เอ้ยปื๊ดไอ้เงินเหรียญมันใส่หลายเถอะ
ก็คือวันนี้นะครับพ่อกัน
บ้านของเข้ามาเลยเด้
พี่
นะครับ
ได้หารอยทั่ว
พี่
ก็ตรงกับวันที่สองนะครับมือรวยพี่น้อง
เยอะ
จอยจังไหม
เอาสอง
มือนี้เป็นมือรวย
ครับมานี่
นะครับ
เอามาโหลดน้องเอาหมดเลยล่ะ
ขอแต่ว่าจะเส้นกับพ่อสิ
ถ้า
ครับผมเส้นก็ได้
สาม สี่
พุทธศักราชนะครับสองพันห้าร้อย
เจ้าไปเฮ็ดงานไส
แปดเก้า
หกสิบแปดนะครับ
ไปเฮ็ดงานไส
สิบไปบ้านโจทย์
โอ้
ก็คือมื้อนี้นะครับ
ให้ดอกเนาะคนบ่บ่ว่างงานเนาะ
ผมก็มีเรื่องนะครับมาประชาสัมพันธ์
เมียนเยอะ
นะครับ
เออครับ
บอกพี่บอก
มันไปเก็บ
ขอบคุณครับ
น้องนะครับชาวบ้านของเฮา
มันมันหลายก็เลยไปเก็บ
เออดีแล้วดีแล้ว
นะครับ
เอาไปทำงานบ่ได้ไปอันนี้ได้ไปหาเก็บเงิน
คือทางวัดของเฮานะครับ ที่มีการนะครับจัดงาน
มันดีแล้วพี่ ครับครับ
นะครับ
ไม่ใช่เงิน
เออ
ขอ
ไม่บ่ได้ก็แล่นไปโลด
นะครับพระประธาน นะครับทางวัดของเฮา
มา
ผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์นะครับบอกพี่น้อง
มาครับผม ทุกคนมากินข้าวน้ำกันเด้อครับมื้อนี้
ทุกๆท่านนะครับทุกหลังคาเรือน หรือว่าคณะกรรมการ ทุกๆท่านนะครับ
ใคร ใครเหลือจากนี่นี่ครับ
เพื่อเบิน
เอาเทลงให้นี่เลยเนี่ย
นะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับชาวบ้านของเฮา ออกมานะครับซอยกันนะครับ มาจัดสถานที่นะครับ มาทำความ สะอาด ในวัดของเฮา นะครับ
ทำความสะอาด
เพื่อเบินนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ทุกหลังคาเรือน นะครับออกมาทางวัดของเฮานะครับ มาจัดสถานที่ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ เกิด ไม่ ในรุ่น
อุ
นะครั้บ
ย
ผมเป็นลูกเป็นหลาน
ใส่น้ำปลาวะ
ก็ต้องปรึกษา นะครับพ่อแม่ที่เกิดก่อนว่าที่เฮ็ดอย่างแน่นะครับคือมือนะครับ
เหยาะน้ำปลา
ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่
ข้าวเขาเนี่ยเนี่ย
ออกมานะครับ
โอ้ติด
ผมก็ได้ปรึกษาหารือว่าเฮ็ดอย่างแน่นะครับ
อืม บี
คือมือคือวันที่สามนะครับ
น้ำปลาเยอะ อืม ซ้ำนี่
เพื่อวันนี้นะครับ
ก็อิ่มได้
ผมผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยนะครับ การที่เฮ็ดทำความสะอาดพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านของเฮา
มากินข้าว ต้มไข่
ในวัดนะครับ
สำนีก็อิ่มเด้
แต่เมื่อนะครับ
บักเขีย
ใช่ละติ๊บ
พ่อแม่พี่น้องนะครับชาวบ้านของเฮา ทุกหลังคาเรือน
ใส่กรอกใส่กรอก
นะครับ ออกมาซอยกัน นะครับ ผู้ยาก
ปื้อ
ผู้ง่าย ก็บ่ว่ากันนะครับ
สำนีก็อิ่มได้
ถือว่ารวมกันคือเก่า
กับคอนเซปต์ไหม
นะครับคือมืออื่น ทางวัดเฮาก็
คนละใหม่เลย
สิมีงานนะครับคือวันที่สิบเอ็ด
ใส่กรอก
สิบสองพี่น้อง เฮาก็ออกมาซอยกันนะครับร่วมกัน
ตาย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 
ทุกหลังคาเรือนนะครับ ครับ
ฮ้อนแม่นบ่
คือว่าผม ก็เป็นผู้ซอยหรือว่าเป็นผู้นำในหมู่บ้านของเฮา
เครียดให้ผัวก็เลยมั้ง เอาใส่กรอกนอนไม่เคยปากหัว
ก็ต้องปรึกษาพี่สาน้องนะครับ
เฮ็ดบอกกันเจ้อ
ที่เฮ็ดหยังก็ต้องปรึกษาให้บ้าน
อืม มาพี่น้อง
นะครับ
กินข้าวกับกินข้าวเหนียวกับไข่ต้มแซ่บได้บำรุงร่างกายดี
บ่ว่าที่เฮ็ดได้ทันใจเจ้าของ มันก็บ่แม่นนะครับเพราะว่า
อืม
ผมก็ต้องขอความร่วมมือคือกัน นะครับ
เจ้าบองเหรอ
เพราะฉะนั้นนะครับคือมือ
บุกหรือเปล่า
นะครับ
สิบ
ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ
อืม
ทุกหลังคาเรือนนะครับ ออกมา ซอยกันในทางวัดของเฮา
ไป
เพื่อว่านะครับ ที่ได้จัดงานฉลองพระประธาน
อืม
นะครับ ครับ
เจ้ามังดา
ในทางพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ดึงสาย
มันบ่
เข้าตามบ้านนะครับทุกหลังคานะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็จะมีการสวดนะครับสวดให้พี่ให้น้อง
อืม
ให้อยู่ดีมีสุขให้รับรับรวยทุกหลังคาเรือนนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผู้ใด
นี่ยัง
ที่โยงสาย
บ่กิน
หึ
เข้าในบ้านนะครับ
บ่กินบ่ค่ะ
ก็ที่ดึงสายรอบบ้านนะครับ ก็ที่เก็บเงินน้ำพี่น้ำน้องนะครับหลังคา ร้อยบาทนะครับ
อืมแซ่บ
ถ้าพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใด ว่าที่ ดึงสายเข้าในบ้านนะครับทุกหลังคาเรือนนะครับร้อยบาทนะครับ
อืม ตัด
เหลือจากค่าใช้จ่ายกับสิมาบำรุงในวัดเฮานะครับตอนนี้ก็ ทางวัดเฮาเนี่ยก็ขาด ค่าใช้จ่ายหลายอยู่ครับ
อืม
หม่องไหนบ่สะอาดหม่องไหนบ่ดีก็สิ
บักยาเหี่ยว
อืมมันซื้อโดนแล้วนะ
ซ่อม ในวัดในว่าของเฮานะครับส่วนที่เหลือนะครับบูรณะ ส่วนที่บ่ดีก็เฮ็ดให้มันดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ตัดอันนี้หน่อยจ้า
ก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้องนะครับก็คงที่เข้าใจ ที่ผมประชาสัมพันธ์ไปนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องนะครับ ว่าบ่อยากเอาเขาเฮียนก็บ่เป็นหยังก็บ่ได้เสียนะครับถ้าผู้ใดสิดึงสายเพราะว่าเพิ่นก็ได้สวดให้พี่ให้น้อง ให้มีความสุขความเจริญ ให้อยู่ดีมีแห้ง
ปลา
หาเงินให้ได้
ค่าเฮา
ให้ร่ำร่ำรวยหาเงินให้ได้หลายนะครับ
อ้อมเฮียน
จากปีเก่าเข้ามานี่ปีหกเจ็ดนี่ได้ซ้ำนี่ปีหกแปดได้หลายกว่านี้พี่น้อง
เฮาไปออกร้อยหนึ่งเด้อแต่ว่าเพิ่นต้องลากสายไปเฮาฮอดพุ่นเด้อ
เพราะว่า
อ่อนเฮียนเฮาติ
อยากให้
ฮอดบ้านทบอพุ่นเด้อ
พ่อแม่พี่น้อง บ้านของเฮานะครับ โอ้ผมก็ขอขอบคุณหลายๆครับเออพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านของเฮานี่การทำบุญนะครับ ถือว่า ดีทุกหลังคาเรือนนะครับ ผมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับ
เพิ่นสิมีงาน
เพราะว่าจะเป็นงานหยังนะครับ
งานใหญ่ครับผม
พ่อแม่พี่น้องนะครับชาวบ้านของเฮาทุกหลังคาเรือนนี่ ซอยกัน ผมก็มีสิ่งตอบแทนแนวไหนก็ขอขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านของเฮา
แว่นดำประหารใจ
บ่ว่าสิเป็น
งานพุทธาภิเษกเพิ่น
พี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นหลานนะครับก็ขอขอบคุณ
จะเตรียมงานแล้วมื้ออื่น จะเตรียมงาน
ทุก
ร่วมแรงร่วมใจชาวบ้านนำกัน
ท่านนะครับ ทุกคนนะครับ หาเงินหาทอง
คนละไม้ละมือ
ก็ให้ได้หลายๆนะครับทุกหลังคาเรือน
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็สิประกาศ
นะครับ ให้มีความสุขความเจริญ
ว่ามื้ออื่น เป็นต้นไปเพิ่นก็สิเริ่มจัดงานฮอดพุ่นละ
ความเจ็บจะได้ ความไข่ยามี
วันงานก็สิบเอ็ด
ให้มีเงินมีทอง
เดือนมกราพุ่นล่ะครับ
จะอึดจะใส่
เดือนนี้ละ
นะครับ
ก็เดือนมกรา
ผมก็บ่มีหยังหลายนะครับคือมืออื่น
เดือนมกรา
ผมเลยมาประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ
เดือนนี้เดือนหยัง
มกรา
ให้ออกมาซอยกันเพราะว่า
เออก็เดือนมกราก็ถึกแล้ว
ทางวัดของเฮา
วันที่สิบเอ็ดสิบสอง
นะครับ กสิมีการ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามครับผม
ฉลองนะครับพระประธานนะครับ
สามมื้อ
อืม
วันที่สิบเอ็ดนะครับ
นั่นเห็นปะ
วันที่สิบเอ็ดสิบสองนะครับเฮาต้องเริ่มงาน ตั้งเริ่มไปนะครับ ผู้ใดว่างก็ออกมาซอยกันนะครับ ผู้ใดบ่ว่างก็บ่เป็นหยังก็ถือว่าซอยกันคือเก่าก็เป็นบ้านของเฮา นะครับ ผมก็บ่มีสิ่งไหนตอบแทนพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็ขอขอบคุณ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง
คนละไม้ละมือ
ที่แต่ความสุขความเจริญ หาเงินหาทองให้ได้หลาย
ร่วมแรงร่วมใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชาวบ้านก็สิออกมาซอยกัน เพิ่นอาจก็จะมาขายของ หม้องนี้คือเก่าล่ะ ก็อาจสิเฮ็ดเล็กๆน้อยๆซอยเพิ่นคือกัน หยิบจับซอยเพิ่นคือกัน แม่นบ่แม่
ให้ให้เมียขายผัวไปเฮ็ดซะพ่ออิหยังหนีบมือเจ้าคือเล็บคือดำ
อืม กัดหนู
ตั้งแต่พุ่น
อืม อ่ะอิ่มเลย
เอาไปอิ่ม อิ่ม
ว่าหนาปอกไข่เลย กินแล้วไข่ลูกก็อิ่ม ประหยัด
เอาไปอีกเอาไว้ใส่ไว้
เอาไปป่นเรื่อง เข้าใจปะ เอาใส่ใจฝุ่นเพื่อ ข้าวยากหมากแพง กินพออิ่มหรืออิ่มพอกิน หนักมากว่า ฮะ กูโตแก่ไหม
ก็ว่าแต่บ่เอิ้นบ่
ไปกันสวัสดีครับ